หนึ่งครั้งอะก็มา
อ่ะพี่ถามจริงๆนะวันนี้ต้องมายืนคู่กันมัน
อ่ะ
ครับ
มีความเคอะเขินมาต่อหน้าไมค์เยอะ
ไม่
ใช่หรอ
เราทำงานได้มันคือการทำงาน
ไม่อาการมันไม่ปกติ
เนี่ย ภาษากาย
เออ
ภาษากายยังไง
กอดอกทำไม
มันลุกลักลุกลิกลุกหลิก
อ่า อ่าต่อ
ๆพี่ถามจริงๆเราเป็นแฟนกันไหมพี่ถามตรงๆเลยชาวบ้านน่ะ
โอ้โห
อ่าตอบพร้อมกันนะ
อ่า
หนึ่งสองสามไม่ได้
อานับ
ไม่ได้เป็นค่ะไม่ได้
เป็น
อ่า
เป็น
แต่ทุกคนจิ้นเรามาก
แล้วทำไม
นะไม่จบอ่ะ
เลยนะ อ่า
เออเออ
อะไรนะ
ไม่คืออย่างนี้อธิบายคำว่า
เออเออ สู้
partner คือหนูเชื่อว่าทุกๆคนนะคงมีหนึ่งคนที่แบบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นอะไรอะแต่สถานะไม่ใช่แฟนอะไรเงี้ยจะมีอยู่คนหนึ่งที่เรารู้สึกอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
เออ
ซึ่งความสัมพันธ์ของเราเป็นแบบนั้นใช่คือเราเป็นความสบายใจของกันและกันเป็นเพื่อนคอยเตือนสติคอยให้ความสนุกกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้
อืม ใช
คือ
ยแต่ก็
่
partner กัน support กันอะไรอย่างนี้เหรอ
support กันใช่
ครับผมใช่
คือจริงๆดีใจมากๆที่แบบทุกคนชื่นชอบแล้วก็เหมือนแบบ feel จับจิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบยืนยันตรงนี้เลยว่าเราเป็นเพื่อนกัน
เรา
ไม่
ค่ะ
เป็นคน
งั้นพี่ถามย้อนกลับไปมันเกิดจากอะไรขึ้นมา
ยัง เคยโดนถามแล้ว
เออมันเกิด
ต่อไปยังไม่จบเขาจะไม่ใช่สิ่งที่
มันมันเกิด
จะไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้ยินเขาจะตอบ
มันเกิดจากอะไรขึ้นมาถึงแบบเฮ้ยมันกลายเป็นแบบเฮ้ยคู่เรามาว่า
เอาจริงๆนะ
เออ
เราเหมือนกันมาก
เออผมว่านิสัย
เราเหมือนกันมากมากจนซะแบบเรารู้สึกว่าแบบคือด้วยมาร์คเป็นผู้ชายด้วยแหละแล้วหนูก็เป็นผู้หญิงเนี้ยคือพอแบบมันเป็นเหมือนฝาแฝดอะที่แบบเดินมาแล้วแบบเธอเหมือนฉันมากฉันเหมือนเธอมากเวลาน้องๆใน GMMTV ก็จะบอกว่าพี่เหมือนพี่น้ำตาลมากเลยอะพี่เหมือนพี่มาร์คมากเลย
เออใช่ใช่
คือนิสัยเหรอครับหรือว่าบุคลิกอะไรอย่างนี้ที่เหมือนกัน
เออ น่าจะนิสัยมากกว่าบุคลิกไม่ได้เหมือนขนาดนั้น
เออ
ครับแต่ถ้านิสัย
ถ้าไม่งั้นพี่ถามแล้วกันอะไรที่เหมือนกันน้ำตาลเหมือนอะไรในตัวมาที่ทุกคนทักว่าเหมือนกัน
หนูว่าความจริงใจนะที่เรามีเหมือนกัน
อ่า เปิดมาสวย
ไม่คือตอบจริงอะ
มันเลยคือแบบจริงเราเป็นคนแบบอาจจะเป็นคนที่ตรงๆเหมือนกันแบบว่าใจเหมือน
มันดีมันดี เออเออ
ใช่ใช่ใช่
กัน
เขาทำอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนจริงใจอะน้ำตาล
ทำอะไรเหรอคะ คือหนูรู้สึกว่าเวลาหนูทำอะไรไปเนี่ยเขารู้ว่าสิ่งที่หนูทำเนี่ยความต้องการหนูคือแบบเอ้ยอันนี้เล่นนะไม่คิดมากอะไรเงี้ยคือมันเหมือนแบบพอเราเจอคนที่แบบ รู้สึกคลิกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมีเขาเป็นเพื่อนเนาะอะไรเงี้ย
แล้ว
แต่ว่าการคลิก
อ่ะน้องมาร์กอะมีอะไร
มารู้สึกแบบนั้นไหม
ที่เหมือนในน้ำตาลที่หลายคนบอกว่าเราเหมือนน้ำตาล
น้ำตาลสิ่งที่เหมือนเลยผมว่าน่าจะความแบบช็อต feel
ชัดคือใคร
ใช่
ชัดกันเองนี่หรอ
ช็อตกันเองบ้างหรือว่าแบบชอบแกล้งคนอื่นหรือก็ช็อตคนอื่นเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าสิ่งนี้จะเป็นแล้วก็มันจะมีคำพูดที่แบบ
เขาจะเอามาสี่เลยตอนนี้เลย
คือพอสนิทกันแบบคำพูดแบบเพื่อนกันมันจะจูนเข้าหากันเองโดยไม่รู้ตัว
ใช่ใช่เหมือนในกลุ่มแหละ
เวลาเรา เวลาเราเอาคำพูดไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่จริงๆเราตอนนี้เรามีคำที่ห้ามพูดแล้ว
ขออนุญาตถาม
คือ
ไม่พูดไม่ได้แต่มัน
มาความรู้สึกของเราที่มีต่อน้ำตาลเหมือนกันไหมกับที่น้ำตาลมีต่อเรา
เหมือนกันสิ
อ่า
เพื่อนกันก็รู้สึก
อ่า
แต่มาก็เคยบอกว่าแบบน้ำตาลอาจจะชอบเขาก็ได้นะแต่แบบไม่แสดงออก
แต่
ไม่ถูก
แสดงออกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาลชอบมากไหม
ไม่มาเต้าข่าวเนี่ยพอพูดกัน
ไม่ ฟัง
เอาละเริ่มแล้ว
ไม่ได้เต้าข่าว ฉันสันนิษฐานคนเรามันคิดสงสัยได้ป่ะ
ฉันก็เคยคิดว่าเธอชอบฉันหรือเปล่า
เพราะว่าในรายการ
และอะไรถึงทำให้คิดว่าฉันชอบเธอ
เพราะมีบางอย่างที่รู้สึกว่าเวลาทำไมคนอื่นถามเธอต้องดูเหมือนเขินอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรารู้ไงว่าความสัมพันธ์เราเป็นเพื่อนกันแล้วคนมาจิ้นอ่ะเธอเวลาเธอมีเพื่อนแล้วคนไปจับเฮ้ยเป็นแฟนกันในห้องเงี้ยมันก็เขินป่ะเธอทำไงถูกไหม
ไม่แต่ในรายการน้ำตาลเขาพูดตรงว่าแกชอบฉันแกชอบฉัน
เนี่ยเล่นเยอะถูกไหมอันนี้เป็นพยานคือเล่นเยอะกว่าผม
แกล้ง
เอาเป็นว่าเราทั้งคู่ก็ต่างสงสัยกันว่าแต่ละคนชอบกันหรือเปล่าอย่างนี้ป่ะ
ไม่สงสัยคือเอาง่ายๆคือหลังบ้านหนูก็คุยกันเสมอ
อ่ะ อ๋อ
ทำอย่างนี้แล้วแบบแฟนคลับเขาจิ้นมาอะไร
อ่ะแล้วตอนนี้เคลียร์กันยังว่าสรุปต่างคนต่างชอบกันไหม
ไม่เคยเคลียร์เพราะไม่เคยรู้สึกต่อ
ก็เรียกก็พวกเราพูดกันแล้วไง
ใช่ไม่เคยเคลียร์เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
แรงเชียร์แรงคิดจากทางบ้านมีส่วนไหมทำให้ความรู้สึกอาจจะเปลี่ยนได้
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
มีเหรอมีเหรอ
เขาถามไม่จบจะ
อ๋อ
แรงเชียร์ทางบ้านมี
แล้วเราก็รีบตอบไงมา
ที่ทำให้เรามีงานอะไรอย่างเงี้ยว่านั้น
เออใช่จริงๆขอบคุณแบบจริงๆที่เรามีงานคู่กันเลยก็เป็นเพราะว่าแรงเชียร์จากทุกคนเลยนะขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วยิ่ง
จะมีโอกาสผีผลักไหมรู้จักไหมว่าผีผลักอ่ะ
มาก
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำตาลรู้
ตอบในสิ่งที่เขาอยากได้ยินไปนะเธอ
เธอว่ะเขาเรียกกันว่าเธอว่ะ
ไม่เธอกับฉันไง
ขอพูดก่อนสัมภาษณ์อยู่อ่ะมันมีรังสีของพี่แจ็คอยู่
อ๋อ เอาพี่แจ็คอยู่นี่เหรอ
เธอเขาอยากได้ยินนี้ฉันรู้เลย
อ่ะพูด
ถ้าพี่แจ็คไม่อยู่
ถ้าไม่มีใคร
ใช่เขาจะเอามาสี่กันเอามาสี่
ได้ไหม
ได้ได้
ได้ได้ไหมอ่ะ
ได้ไหม
ให้เธอตอบก่อน
ฉันได้
ได้
ไม่ก็40แล้วถ้าไม่มีจริง
เราจะคบกัน
ขอคิดดูก่อนได้ไหมขอ
เออขอคิดดูก่อนเนอะแล้วเกิดจะคบกัน
ๆไม่ใช่ถ้า40แล้ว
ถ้า40
โอเค
ถ้าไม่มีใครแล้วจริงๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวไม่รู้
โอเคคำตอบได้ครับอ่ะพอดีว่าเขาจะเอาสัมภาษณ์คู่กัน
นี่ไงอยู่ในรายการด้วยณนนท์เป็นยังไงบ้างเราอยู่ในรายการเราเห็นเขา
อันนี้แบบเป็นสักขีพยานนะคู่
การแสดงทุกอย่างครับ
เอาเหรอ
การแสดงทุกอย่าง อันนี้ก็นักเรียนโฟฟามสวอันนี้ก็สนใจการแสดงอย่างสุด
เราก็มสว
เราก็มสว
เออ ก็คือเด็กการแสดงหมดเลย
เด็กการแสดงหมดเชื่ออะไรไม่ได้หรอกครับ
แล้วคุณแจนมสวมาไม่
หนูเรียนการเมืองมาค่ะ หนูเป็นได้แค่สักขีพยานให้กับทุกคนค่ะ
จริงๆพอเราเห็นเขาจิ้นกันเราสองคนน่ะด้วยความที่เราสนิทกันเราเลยรู้สึก
คนลุกตลกคนลุก
ยังไงยังไงยังไง
ตลก
ถามพี่จันดิ
มันเพื่อนกันไงคือมันสนิทกันหมดอะ
แต่นี่ชอบอ่ะ มันน่ารัก
โอเค
มันชอบจิ้นอ่ะ
แก
มันดูแบบตลกอ่ะ
ก็คือแต่ไม่ได้เดี่ยวแล้วนะก็คือต้องสัมในนี้เลย
แซวแล้วนนท์ตอนที่ร่วมรายการกันพอเขาแซวกันเราของเราไม่รู้ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเขาชอบกันจริงไหม
มันพอเราสนิทกันมากๆเรารู้ไส้รู้พุงเราทุกอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันตลกมันแบบว่า มันจะขนลุกนิดหน่อยอ่ะหมายถึงว่าแบบมันจะเป็น feel แบบเพื่อนกันมากๆแบบเฮ้ยมึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ
คือนั่นเราอยู่หลังกล้องแล้วไม่เห็นทุกอย่างมันคือจริง แต่ว่าสิ่งที่คนอินอ่ะเดี๋ยวคือใน TikTok
แกเป็นคนห้ามคนแรก
นี่คือมันต่างกัน
คือเอาง่ายๆจริงๆเวลาเราถ่ายรายการเวลาไปออกรายการเล่นเกมอะไรเงี้ย
เออ
มันไม่ใช่การแสดงนะมันคือการตีกันจริงๆ
เออ
เออ
แต่ว่าการไปตัดต่อใน
ใช่
TikTok ต่างๆคลิปที่ทุกคนเห็นน่ะอันนั้นน่ะเป็นเรื่องของการตัดต่อ
ใช่
อ่า
นึกออกว่าแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะไม่มีทางที่จะมาแบบเขินกันไม่มีแน่นอน
อันนี้คุยเรื่องอะไรกันอยู่นะครับตอนนี้
คุยเรื่องว่าเขาจะจิ้นกันมากกว่านี้ไหมอ่ะแล้วตัวแจ
คุยเรื่องว่าน้ำตาล มากับน้ำตาลเขาเป็นแฟนกันไหม
เธอว่าเขาเป็นแฟนกันไหมนะนนท์
นเอง มีเห็นทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยมีเชียร์ไหม
เออเธอคิดว่า
เออ
เพราะณนนท์ขนลุกอ่ะ
เขาเป็นแฟนกันไหม
นั่นนนท์คิดว่าเขาเป็นแฟนกันไหม
ผมรู้จักเขาไงผมจะไปตอบได้ไงแล้วก็คือมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วสองคนนี้คือมันเพื่อนกันมากๆอ่ะมันสามารถคือน้ำตาสามารถตกหัวมาร์คได้อ่ะ
กัน โอ้ย
มันเลยไม่ได้มีอะไรอย่างนั้น
อ้าวเรามันต้องมีภาพประกอบมาถ้าพูดขนาดนี้
โชว์หน่อย
ไม่เอางี้ปกตินะ
โทษนะฮะอันนี้เอาผมเข้ามาทำไมนะฮะ
เราอยู่ในรายการด้วย
ไม่ปกติอะ
อ๋ออยู่ในรายการด้วย
ไง
มันจะมีแบบไปด้วยกันแบบเฮ้ยเพื่อนกันอะไรเงี้ย
แล้วแจนอ่ะ แล้วแจนอ่ะ
ไม่เป็นสักขีพยาน
แต่ว่าช่วงนั้นเขางานเยอะเขาต้องซ้อมคอนเสิร์ตมันเลยเหมือนแบบว่าแล้วน้ำตาลก็ไปถ่ายละครเรื่องเดียวกับมาร์คด้วยอะไรเงี้ยมันก็
อ่า
เออใช่ใช่
เลยเหมือนแบบว่าสนิทกันมากขึ้น
ลาทไวไลท์
แจนหน่อยแจนเป็นไง
ไม่
แล้วแจนล่ะ
บ้าง
แล้วแจนด้วยความที่เราจิ้นเราสองคนเราคิดว่าเขาน่าจะเป็นแฟนกันมั้ยถ้าเราจะ
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
หนูกลายเป็นจิ้นเขาไปแล้วเหรอ
เออ
เออไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าแบบวันไหนผีมันผลักหรือเปล่าคือเราไม่รู้อนาคตอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเออตอนนี้เขาบอกเขาเป็นเพื่อนกันก็คือเป็นเพื่อนกัน
ว้า
แล้ว
แค่นั้น
เราแอบเชียร์ไหมเราแอบเชียร์ไหมถ้าเกิดว่าผีจะผลักจริง
ฉันเชียร์หมดทุกคู่อ่ะใครมีคู่ไหนฉันเชียร์หมด
ใช่แต่ก็เชียร์หมดทุกคู่เหมือนกัน
แล้วคู่เราโอเคใช่ไหม
ค่ะ
คู่เราอ่ะ
เอา
ทำไมเราเลิกรักอ่ะ
เออ ถอยเลย
ตามนั้นตามนั้น
แล้วผ่านมาเวลาไทยมาเหงากันไหมครับทั้งสี่คนเลย
ผมไม่เหงานะ
ทำไมอ่ะเรามีแล้วเหรอ
เออเรามีดอกไม้ที่เห็นเราโพส
ไม่มี ผมรักตัวเองมากผมอยู่กับตัวเอง
อ๋อน้ำตาลเหงาไหมโลก
ไม่เหงาค่ะ
เออ
จริงๆอ่ะพวกหนูไปกินข้าวด้วยกันมาแต่มันเป็นการไปกินข้าว
อ๋อ
เอาไปหลายๆคนไปหลายๆ
แบบเพื่อน
เป็นทริปคนโสดเหรอเป็นทริปคน
คน
จริงเหรอเธอไปกินข้าวกันวันวาเลนไทน์
โสดเหรอ
มัน
เหรอ
แต่นี่ไม่
ไม่ได้ไปกันแค่สองคน
แต่นี่ไม่โสดไง
เอ้
เอ้ย
ยทำไม
เฮ้ยไปกินกับใครมา
หนูไม่ใช่อย่างนั้นอะไรยังไม่ได้บอกไปกินข้าวเลย
เขาไม่โสดเขาไม่โสด
อ๋อ
หนูไม่โสดอีก
เออ
พี่สื่อครับเป็น10เลยเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
อ๋อเหรอเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงวันนี้ใครพูดจริงมึงยังงงแล้วนนท์เราเป็นรุ่นพี่สุดเราคิดว่าเออ
เออเป็นยังไงบ้าง
รุ่นพี่ไปแล้วรุ่นพี่ไปเลย
เรามาก่อนเราอยู่มาก่อน
อะไรนะทำไมนะ
เออแต่แล้วน้องๆพูดมาเนี่ยคนนั้นบอกว่าไม่โสดคนนี้ว่าโสดอะไรเงี้ย
อะไรนะฮะ
พูดจริงไหมเนี่ยแต่ละคน
แจนบอกมีใครพูดไม่จริงบ้าง
ความโสดของเขา
ผมอยากรู้ว่าอะไรในสื่อบันเทิงมันจริงบ้างนะ
โอ้
ทุกตรง
โอ
นันนนท์ปรพั
เอางี้เลย
้
ฒน์
เราสามารถแบ่งได้ว่าอะไรเป็นเรื่องจริงอะไรไม่เป็น
ระวังระวังงานเข้านะโลก
ไม่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วมันแล้วแต่ว่าเราจะอนุญาตให้เข้ามาตรงส่วนไหนบ้าง
เออ ใช่ เออตอบดีตอบดีแล้วเราโสดไหมครับ
อะไรนะครับ
เราโสดไหมครับ
เรารักตัวเองมากๆอะไรนะครับ
เอ้ยเราคำตอบเขาไหมครับ เราคำตอบเขาหรือเปล่า
ไฟสีสวยสุดๆ
อ้าวทำไมไฟออกไฟมันแรงเหรอลูกเดี๋ยวพี่หลีไฟให้
ลาเนตดีมากๆเลย ลาเนตดีสุด
ดีมากอยู่วงการมานานการแสดงได้ลูก
เออแต่พี่
ๆอะไรนะ
การแสดงได้อยู่
ได้อยู่ได้
เดี๋ยวพี่เชื่ออยู่
แต่ขอน้ำถาม
แต่ตอนนี้มาร์กกำลังยังงง
ขอถามน้ำตาลนิดนึง หลายๆคนยังเข้าใจผิดคิดว่าพี่ชายเราเป็นแฟนกับเรา
โอ้ใช่แปลกมาก
เนี่ย ทุกคนยังเข้าใจผิดอยู่เลย
ใช่คือพี่ชายพี่ต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม
เออ
กับน้ำตาล tipnaree วีรวัฒโนดม เป็นพี่น้องแท้ๆกันนะคะ ไม่ใช่เป็นแฟนกันนะคะ
เออหรือว่าเป็นเพราะว่าเราแบบว่าเจอพี่แล้วก็ถ่ายรูปกันแบบหวานๆอย่างเงี้ย
ก็อาจจะ เนื้อออกแป๊บน่าจะเป็นแบบ feel ไปถ่ายขอบสนามบอลแล้วก็นึกว่าแบบนี่เป็นแฟนนักบอลแต่ไม่ใช่ค่ะน้องสาวที่หาเวลาไปเชียร์พี่ชายเฉยๆนะคะ
คือยืนยันเนาะว่า
ยืนยันว่าเป็นพี่น้องกันแท้ๆค่ะ
แต่ว่า
ต้องยืนยันกว่านี้อีก
ไม่มีคนเข้ามา
คนเข้าใจผิดนางเยอะ
หรือว่า
เอาง่ายๆตอนเข้ามา GMMTV ใหม่ๆมีคนถามว่าเขาแต่งงานกันแล้วเหรอเป็นคนเดียวกันเป็นพี่น้องที่คลานตามกันออกมา
เอ อตอนนี้มีคนเข้าใจผิดอยู่ไหมโลกหรือก็ยังมีคน
อาจจะมีบ้างหนูเคยเห็นในคอมเมนต์อะไรเงี้ยแบบนี่แฟนต้นเหรอ
เออ
ก็อาจจะยังแบบยังไม่เคยเห็นหน้าเราอะไรเงี้ย
แล้วที่พี่ต้นเขาก็โพสต์รูปคู่กับแฟน
ใช่เขาหวานมากเนาะ
เออแล้วเราเมื่อไหร่จะหวานเหมือนพี่เขาครับ
เอารออยู่รออยู่เปิดใจอยู่แล้วเราอ่ะ
รอถึง40ไหมรอถึง40ไหม
สัมภาษณ์รวมดีกว่า
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดารอ40แล้วถ้าผมไม่มีใคร
ถูกประหลาดถ้า40
ยืนเหมือนเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าว
แต่คนเนี้ยพี่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน
อะไรอีกยังอีก
เธอเสียหายนะเธอเสียหายนะในสื่อรู้ว่าแบบเธอไม่โสดเนี่ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นดิพี่
เอาเหรอแล้วยังไงมันยังไงหรือว่าแค่จิ้นกันเฉยๆเหรอ
อย่าเพิ่งสรุป อย่าเพิ่งสรุปคือทุกคนเป็นเพื่อนกันค่ะ
เอาเหรอ
เออทุกคนรักกัน
แล้วเขานับถือหนูเป็นเพื่อนไหม
อันนี้ต้องถามเขาค่ะ
ถ้าเกิดเขาบอกว่าเป็นแฟนทำไง
หมายถึงว่ามันคือ
เอาพูดชื่อเลยเหรอ เราพูดชื่ออีกบุคคลที่เขาไม่อยู่
ซีรีส์กำลังมาใกล้จบแล้ว
อ๋อ ก็สนุกมากค่ะเชอรี่เมจิกฝากด้วย
ก็เกินไม่มีหลุดความลับเลย
แต่วันนี้มันเก่ง
ก็คือทั้งสี่คนนี้คือยังโสดเนาะถ้า40ก็อย่าค่อยมาว่ากัน
เดี๋ยวว่ากัน
ผมอยากรู้ว่าฟังจากอัลบั้มผมไม่โสดได้หรอ เพลง 12 เพลงอกหักไปแล้ว 8 อันนี้คือผมไม่โสดได้หรอ
อันนี้ขาย
อ้าวก็
ของ
มีคนอาจจะมาเติมเต็มหัวใจเธอไง
นั่นหนูให้นนท์ขายงานให้คอนเสิร์ตที่กำลังจะมี
ครับคอนเสิร์ตนะครับเบียวนะครับ
เออคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วย
บัตรยังขายอยู่นะครับผมเล่นวันที่ 23 มีนาคมนะครับที่ธันเดอร์โดมนะครับใครมีแฟนหรือไม่มีแฟนนะครับพาแฟนพาเพื่อนนะครับพาปู่ย่านะอานะครับไม่ว่าจะใครนะครับหรือว่าพามาได้นะครับเป็นคอนเสิร์ตน้ำดีนะครับเป็นคอนเสิร์ตที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับผมทุกอายุทุก range นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่ไหนก็ตามนะครับสามารถดูได้นะครับดูได้ทุกเพศทุกวัย
เออ
มาเบียวไปด้วยกัน
มาเบียวไปด้วยกันครับ
เออก็ต้องมาลุ้น
ไปถึงไหนแล้วแน่นอน
อะไรนะครับ
พร้อมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วใกล้คอนเสิร์ตแล้ว
ตอนนี้กำลังเริ่มหลายๆอย่างหลายๆอย่างอยู่ครับเริ่มเคาะเริ่ม confirm นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกคนนะอย่าลืมนะครับฝาก Laneige Playground นะครับงานวันนี้ด้วย
แต่คอนเสิร์ตเรายาวจริงเปล่า
คอนเสิร์ตประมาณ 7 ชั่วโมงครับถ้าสมมติว่าใครกลัวอ่อมกลัวอะไรก็สามารถเอา Laneige นะครับไปทาให้ชุ่มชื้น
ทา มาร์กหน้าเลย
มาร์กหน้าดูได้เลยนะครับเราทำพื้นที่ให้เหมือนบ้านนะครับผมใช่ฮะ
โอเคเนาะอ่ะไปหญิงฝากหน่อยถึง Laneige สักหน่อยไหนๆก็มารวมตัวกันสี่คนแล้ว
ก็ขอฝาก Laneige ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะแบบเป็นลายของครีมบำรุงนะคะ หรือว่าจะเป็น cushion นะคะ ก็ฝากด้วยใช้แล้วผิวใสผิวสวยแน่นอนค่ะ
ใช่ ค่ะมาเป็นครอบครัว Laneige Family ของเรานะคะ
โอเค
เฮ้ยขอขายนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ขายเลยขาย
อ่ะแต่ไหนจะจิ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเราเล่นละครด้วยกันใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตเป็นแบบว่า Last Twilight New Dawn Live on Stage นะคะก็จะได้เห็นมาร์คกับน้ำตาลอาจจะมี moment ต่างๆเพราะในเรื่องเล่นคู่กัน
อ่ะแล้วใส่ชุดแต่งงานไหมอ่ะ
อันนี้ก็ต้องไปดูไม่
ก็ไปดูคอนเสิร์ต
อ่ะแล้วตอนนั้นที่ใส่มันเขินไหมหรือว่ายังไง
ตลก ขำ
ตลก
อะไรอ่ะมันดูจิ้นนะเพราะในซีนที่ภาพนิ่งมันดูแบบว่า
มาดูแบบว่า
วิง
moment
เอางี้อยากรู้ตลกไม่ตลกใกล้แค่คืบหรือแค่ไหนก็ไปดูได้นะคะ
แต่พวกเรายืนยันได้เนาะความจิ้นมันทำให้เรามีงานเนาะ
ด้วยก็ด้วย แต่ก็อยากฝากจริงๆ อยากให้เห็น moment ของเราสองคนความเป็นเพื่อนความสนิทของเราบนเวทีแหละว่าแบบเออนะตอนนั้น
ความสนุก
นะตอนนั้นตอนซ้อมเราอาจจะทำได้ดีแต่พอมาเจอทุกคนเลยเราอาจจะแบบหลุดขำออกมาอะไรก็อยากจะฝาก
มาเราจะได้เห็น moment นั้นมั้ย moment หวานเหมือนอยู่ในซีรีส์
ผมตอนที่มีคอนเสิร์ตเนี้ยผมเดินบอกน้ำตาลเลยว่าเออเพื่อนถ้าแบบในซีรีส์อ่ะเต็มที่เลยนะ เราก็เล่นแบบในซีรีส์เต็มที่เลยนะแต่ข้างนอกก็คือวางน้ำตาล แต่ถ้าในแบบในคอนเสิร์ตนั้นอ่ะเราไปใน night ก็พอใจ ถ้าทำอะไรไปก็คือในซีรีส์แล้ว
หนูว่า100%อยู่แล้ว หนูเป็นคนบอกด้วยซ้ำว่าซีนแต่งงานอ่ะให้จูบเลย
แล้วใครไม่100%หรอ
ไม่ใช่คือบทมันไม่ได้เขียนว่าจูบแล้วผมก็เคารพบทผมก็ไม่อยากให้แบบเฮ้ยไปจูบแบบเป็นผู้หญิงไงอย่างเงี้ย
แป๊บนึงดินะนนท์นะนนท์เริ่มสงสัยแล้ว
น้ำตาลพร้อมไง
สงสัยมั้ยสงสัยมั้ย
ไม่สงสัยครับเป็นการทำงานปกติเลยครับใช่ผมทำงานกับน้ำตาลมาก็เป็นอย่างนี้เลย
เราก็จูบกัน
ก็เป็นอย่างนี้เลย
การแสดงนั้นนนท์เริ่มไม่ได้แล้วตรงนี้
โอเคขอบคุณครับเด็กๆขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่มีเสิร์ตแล้วไปเขาเดี๋ยวเขาไม่ถ่ายต่อ insert เด็กๆ